ขอสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้จะพามาติดตามเกี่ยวกับเรื่องราวคุณไสยมนต์ดำเมื่อพูดถึงเรื่องของคุณไสยมนต์ดำแล้วเชื่อว่าเป็นสิ่งที่มีกันทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนาของต่างประเทศอาจเคยได้ยินในเรื่องของลูกตาวูดูแต่สำหรับคนไทยนั้นคุณไสยมนต์ดำจะมีหลากหลายแบบตามลักษณะท้องถิ่นหรือพิธีกรรมนั้นอย่างที่เราเห็นกันในหนังหลายๆเรื่องทั้งการเสกของไม่ดีเข้าท้องเมื่อมีคุณไสยมนต์ดำแล้วสิ่งที่ดูเป็นคู่ตรงกันข้ามก็คือเครื่องรางของขลังเพื่อป้องกันคุณไสยตามความเชื่อของคนไทยที่เอาไว้แก้คุณไสยต่างๆโดยมีตั้งแต่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือครูบาอาจารย์พระภิกษุที่สร้างบารมีจนแก่กล้าแล้วได้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองหรือปกป้องอันตรายต่างๆที่มาจากคุณไสยทั้งหลายเครื่องรางของขลังที่นิยมกันโดยทั่วไปวันนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เข้ามาแล้วติดตามให้จบในคลิปวิดีโอเผื่อว่าสิ่งที่แอดมินพูดวันนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังหลายๆท่านได้บ้างก็ไม่มากก็น้อยนะคะท่านผู้ฟังคะก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และคนละหนึ่งติดตามให้กับแอดมินผู้จัดทำรายการเพื่อเป็นกำลังใจในการทำในตอนที่สองด้วยนะคะท่านผู้ฟังคะวันนี้จะพูดถึงเรื่องของต้นไม้ที่ถูกฟ้าผ่าตายหรืออยู่ดีๆแล้วยืนต้นตายทั้งที่เขตบริเวณนั้นเป็นเขตที่มีดินอุดมสมบูรณ์และไม่มีเรื่องราวใดๆที่ปรากฏให้เห็นว่าเป็นโลกของพืชที่เกิดขึ้นเลยก็ตามแต่อยู่ดีๆต้นไม้นั้นก็ตายไปทางโบราณเขาถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะท่านผู้ฟังคะ มีการบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้ที่โดนฟ้าผ่าตายหรือยืนต้นตายนั้นเขาเรียกว่าต้นไม้ตายพรายนะคะจะเป็นหมากตายพรายมะยมตายพรายมะขามตายพรายต้นยอดตายพรายก็ดีหรือไม้ไผ่ไม้รวกตายพรายก็เหมือนกันนำเอาชิ้นส่วนของมันมาทำเครื่องรางของขลังได้อย่าทิ้งให้เสียเปล่าประโยชน์ไปหากเป็นไม้ฟ้าผ่ายืนต้นตายถือว่าถูกต้องตรงตามตำราจะมีอานุภาพเป็นทวีคูณคนสมัยโบราณเชื่อกันว่าเคยเป็นที่สิงสถิตของรุกขเทวดาได้รับพลังทิพย์ของเทวดาจึงเป็นต้นไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากแม้คัมภีร์ในพุทธศาสนาก็ได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้หลายแห่งเช่นกันจัดเป็นไม้มงคลที่ควรค่าแก่การนำมาทำวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังดีนักแล สมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ก็เหมือนกันเมื่อวันอาทิตย์ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเจ็ดปีพศสองพันสามร้อยสามสิบสองบ่ายสามโมงเศษได้เกิดฟ้าผ่าลงมาที่หน้าบานมุขพระที่นั่งอมรินทราภิเษกมหาปราสาทเกิดไฟลุกขึ้นไหม้ เครื่องบนพระมหาปราสาทกับหลังคามุกทั้งสี่แล้วลามไปติดพระปลัดซ้ายด้วยอีกหลังหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและกรมพระราชวังบวรสถานมงคล พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้น้อยและพระสงฆ์ออกจากอารามหลวงต่างๆได้เข้ามาช่วยกันดับไฟนั้นและช่วยกันยกพระที่นั่งราชบัลลังก์ประดับมุกซึ่งกั้นเศวตฉัตรออกมาทันบ้างก็เข้าขนถุงเงินและพระราชทรัพย์ในพระราชคลังนั้นทิ้งลงสระอุทยานไปพระเจ้าอยู่หัวเร่งให้ข้าราชการดับไฟจนสงบเหตุที่ฟ้าผ่าพระมหาปราสาทจนไฟไหม้หมดทั้งหลังนั้นทรงพระปริวิตกว่าจะเป็นอวมงคลนิมิตแก่บ้านเมืองพระสงฆ์ทั้งหลายมีสมเด็จพระสังฆราชและพระราชาคณะเป็นประธานพร้อมใจกันถวายพระพรว่าได้ตรวจค้นดูในบาลีคัมภีร์พุทธศาสตร์แล้วในโลกศาสตร์ได้ความตามโบราณคติถือสืบกันมาว่าอสุนิบาตตกลงมาที่ใดถือว่าเป็นมงคลนิมิตแม้จะเสื่อมเสียทรัพย์สินสมบัติก็เสียแต่ต้องอสุนิภัยจะเสียยิ่งไปกว่านั้นก็หาไม่ความตามคัมภีร์พิมพานิพพานมีอยู่ปรากฏว่าถ้าอสุนิบาตตกต้องกำแพงเมืองใดแม้ข้าศึกมาย่ำยีเมืองนั้นก็มีแต่จะปราชัยพ่ายแพ้ไปฝ่ายเดียวว่าด้วยโลกศาสตร์ตามนิทานและเรื่องราวที่ปรากฏมาแต่ปางก่อนบางทีสายอสุนีตกต้องศีรษะคนที่ถูกหามไปเหนือบ่าทำให้คนนั้นได้ดีก็มีบ้างบางทียกทัพไปอสุนีตกต้องช้างไปทำศึกได้บ้านเมืองก็มีบ้างที่ว่าเป็นนิมิตอวมงคลไม่ได้พบในแห่งใดพระสงฆ์ทั้งหลายจึงไม่ได้เห็นว่าเหตุที่อสุนีบาตตกต้องพระมหาปราสาทจะเป็นอวมงคลนิมิตส่วนข้าทูลละอองธุลีพระบาททั้งปวงก็เข้าชื่อกันกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายชัยมงคลโดยใจความอย่างเดียวกันอย่างเรื่องฟ้าผ่านี้โบราณกลับถือว่าเป็นเรื่องนิมิตหมายที่ดีไม่ใช่เรื่องอาเพศฟ้าพิโรธหรือเทวดาลงโทษแต่อย่างใด ในอดีตกาลมีโรคร้ายอย่างหนึ่งระบาดไปทั่วเขาเรียกว่าโรคหาทำให้ผู้คนสัตว์เลี้ยงต่างๆล้มตายเป็นจำนวนมากเขาก็เชื่อว่าหากนำไม้สักทองที่ถูกฟ้าผ่ามาไว้บริเวณบ้านเรือนของตนก็จะทำให้สัตว์เลี้ยงรวมทั้งสิ่งมีชีวิตต่างๆในบ้านเรือนนั้นรอดจากโรคหานั่นเองนะคะ มีความเชื่อเกี่ยวกับไม้สักทองที่ถูกฟ้าผ่าและยืนต้นตายถือเป็นสิ่งมงคลเมื่อนำมาต่อเป็นโลงศพและเข้าไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานจะทำให้เกิดสมาธิและยังเป็นการปรงสังขารระลึกถึงวัฏจักรสงสารของสรรพชีวิตที่เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนทุกชีวิตที่เกิดมาไม่ว่าจะยากดีมีจนล้วนพบจุดจบที่เกี่ยวพันกับโลงศพทางนั้นแล้วอีกทั้งมีความเชื่อว่าไม้สักทองที่ตายแล้วนั้นหมายถึงการสิ้นสุดของชีวิตเมื่อนำมาต่อเป็นโลงศพและเข้าไปประกอบกิจดังกล่าวเป็นเคล็ดลับที่ช่วยต่อชะตาให้อายุยืนยาวเนื่องจากว่าวัสดุที่ใช้ทำโลงศพได้ผ่านความตายไปแล้วทั้งนี้ จากเรื่องเล่าประสบการณ์ของพระท่านหนึ่งท่านเป็นพระป่าแล้วลงไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานสวดมนต์ไหว้พระจำวัดในโลงศพไม้ทองที่ถูกฟ้าผ่าตายและนำมาต่อเป็นโลงศพแล้วท่านพบว่าร่างกายที่เจ็บป่วยอาทิเช่นโรคไข้มาลาเรียการเจ็บปวดตามร่างกายได้มาลายหายไปสิ้นซึ่งเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลขอเน้นย้ำว่าเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมฟังอยู่ในช่อง YouTube วันใหม่สตูดิโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับแอดด้วยเพราะที่ว่าจะไม่ได้พลาดเรื่องราวดีๆมีสาระในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ